สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับ ก็มีโรตารี่นะครับ เป็นสินค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เปิดตัวแบรนด์น้องใหม่นะครับของ CMT นะครับ มีทั้งขนาด1เมตร60นะครับ แล้วก็1เมตร80นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะครับ ก็สามารถออกโรตารี่กับเราได้เลยนะครับ ไม่มีมัดจำครับ เก็บตังค์ปลายทางนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 โรตารี่ของ CMT นะครับ ก็จะมีของแถมให้นะครับ ก็จะเป็นชุดกุญแจให้ 1 ชุดนะครับ พร้อมกับยอยปัดนะครับ รับประกัน 6 เดือนนะครับ จากบริษัท CMT เลยนะครับ ของเราจะเป็นแบบโซ่นะครับ แล้วก็ใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมตร6หรือเมตร8นะครับ ใบจะหนาทั้งหมด 7 มิลนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ตามนะครับไม่ต้องมีมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับ หรือใครที่อยากจะผ่อนนะครับ ก็มีวางดาวตัวนี้ก็วางดาวเริ่มต้นที่ 9,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับเหล็กหนาๆนะครับ จอบหมุนคุณภาพอีกหนึ่งค่ายครับของ CMT ติดต่อสอบถามมานะครับ ก็โรตารี่ของเรานะครับ ถ้าเป็นขนาด1เมตร60นะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนถ้าเป็นเมตร8นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ เราจัดส่งให้นะครับ จัดส่งให้เก็บตังค์ปลายทางนะครับ ไม่มีค่ามัดจำนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ 091 นะครับ 861 1191 ครับณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีครับ